สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพามาชมเหรียญกลมหลวงพ่อกวย ปีสองห้าศูนย์สี่ เนื้อทองฝาบาท นี่ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ฉีกหน้า แทงและฉีกข้างหน้า น่าจะคว่ำหน้าปั๊ม แล้วมาลงกล้องดู เหมือนเดิม อย่างแรกผมอยากให้ดูเม็ดตาหลวงพ่อก่อนเลย เห็นไหม เม็ดตาหลวงพ่อจะกลมและเล็กมาก เล็กและคมกลมมาก ถ้าเราถอดใหม่ก็ต้องใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่บล็อกแรกแต่กลมเล็กอย่างนี้เลย ดูใบหน้าหลวงพ่อ ตื้นนะ แต่แกะคม ดูไหปลาร้า ดูเส้นเลือดตรงแขน เป็นธรรมชาตินะเส้นเลือดดู จีวรริ้วจีวร คม สึกไปนิดหน่อย สันนี้ต้องตั้งเลยนะ สันจีวรตรงนี้ต้องตั้งคมเลย ต้องเป็นสันขึ้นมา แล้วคมอย่างนี้ด้วยนะ ริ้วจีวรต้องคมอย่างนี้ ถึงจะเป็นหนาๆแต่คม เห็นไหม มือหลวงพ่อ รอยแกะบล็อกเป็นธรรมชาติเห็นไหมรอยขูดบล็อกขูดอะไรมีหมด ไม่รอยขูดบล็อก เห็นไหม จีวรตื้นๆนะแต่คม ดูนี่เป็นสันเลยเห็นไหม นี่เป็นสันเลย มันดูตัวหนังสือ ถามว่าหลวง พ่อแม่ <coughs> ในหัวนี้ต้องมีช่อง ต้องมีช่อง ตรงหน้ากอไก่นี่จะมีเนื้อเกินติ่งหนึ่ง เล็กๆ เห็นไหมนะก้อนหนึ่งอ่ะ ก้อนเล็กๆก้อนหนึ่งหน้า น่าเกิน นะ เล็กเลย แล้วก็ตรงวอแหวน เห็นไหมหน้าวอแหวนเนี่ย ตุ่มเล็กๆนี่รอย รอยรอยบล็อกมีปัญหา มาดูการแกะ ใบหน้าหลวงพ่อทีหนึ่ง นะดูฝั่งนี้ สึกหน่อย แต่ก็อร่อยอยู่ เดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน ดูที่หูก่อนเลย หูจอดเรียบร้อยดี ดูตัวยัน แม้จะมีการแกะซ้อนกัน เป็นธรรมชาติไม่ได้แกะแบบสูงแหลมแบบ ตั้งใจขูดแค่ตรงสันกลางอันนี้แบบ รอยแกะ ซ้อนกันแกะภาพ ตัวยันจะไม่จะไม่จะไม่สูงมากนะตัวหนังสือจะไม่สูงมากแต่จะคม ตัวหนังสือจะคม เห็นไหมหนังสือก็จะคม เรามาดูขอบตัดกัน ขอบขอบตัดนี้ตัดจาก ตัดจาก ข้างหลังไปข้างหน้านะ ดูเดี๋ยวฉีกข้างหน้าเห็นไหม ตัดแล้วไปฉีกข้างหน้า ตัดแล้วไปฉีกข้างหน้าตัดไม่สุดหรอกตัดเกือบสุดแล้วก็ฉีก แต่ไปฉีกอยู่ข้างหน้าไม่ได้ฉีกอยู่ข้างหลัง คว่ำบล็อก กระแทกกระแทกบล็อกแบบคว่ำหน้า ก็ดีดูง่ายดีเหรียญ ถ้าเกมไม่รู้ก็ดูง่าย ตัวตัดก็รู้แล้ว ดูตัวหนังสืออีกทีหนึ่ง มาการแกะเป็นธรรมชาติ ไม่สูงโด่งจนเวอร์เกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนติด มือหลวงพ่อคมนะ ตรงนิ้วมือหลวงพ่อ นิ้วชี้เห็นไหม เป็นแท่งคมๆเลย ทั้งสองนิ้วเลย นิ้วโป้งข้างซ้ายก็คมเห็นไหม ดู แต่ผมอยากให้พี่จำเม็ดตาของพ่อไว้อะ ของแกะเม็ดตาจะไม่เล็กขนาดนี้แน่นอน ไอ้ของถอด ของถอดจะไม่เม็ดตาเล็กขนาดนี้แน่นอน ถ้าเล็กขนาดนี้ต้องเป็นบล็อกแรก หรือไม่ก็ต้องแกะบล็อกใหม่ไปเลย ถ้าแกะบล็อกใหม่หน้าก็ต้องเพี้ยน โอเคครับพี่ๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ติชมได้นะครับพี่ๆ สวัสดีครับ